เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต มา อยู่กับแนวทาง อยู่กับ Tomนิต พารวยกันนะครับผมนะ ก็เพิ่งจะดูละครเสร็จแล้วก็ ชอบกระเช้าสีดาเฮากับไปเบิ่งหนังก่อนนะครับผมนะ เบิ่งหนังเสร็จแล้วก็นี่ครับผมนะ เพิ่งได้มาลง แล้วเราก็มีความง่วงนะครับผมนะ เราก็มีความเหนื่อยความง่วงนะครับผมนะ แล้วก็มาลงเป็นแนวทางให้เช่นเดิมนะครับ มาเจอหน้าเจอตากันอีกครับผม กับแนวทางฮานอย แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่ง บางทีนี่แหละครับผมนะ ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะครับ ไม่ต้องไปต่อ แนวทาง Tomนิต เราไม่สามารถรู้ว่าจะออกอะไรเข้าแล้วก็หยุดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเข้าตั้งแต่ฮานอยสตาร์หรือว่าจะเป็นลาวสตาร์หรือว่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจก็หยุดเขาแล้วก็หยุดนั่นแหละครับผมนะ พ่อเอาไว้ก่อนเนาะ มาครับสำหรับใครที่รอล่าหุ้นก็เป็นเพียงแนวทางสำหรับล่าหุ้นบวกยี่กียี่กีบวกล่าหุ้นพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี รูดสองตัวจัดไปครับพี่น้องศูนย์กับห้าครับ จัดไปมักกับจัดโหลดครับรูดสองตัวหมายความว่าศูนย์กับห้าชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างดวงแล้วก็บุญอย่าลืมทำบุญทำทาน อย่าไปได้ฝ่ายเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมนะมันต้องรู้จักให้น้ำเด้อแล้วก็ย้ำไว้เสมอแล้วครับ เรามาลงก็บางทีพลังงานเขาก็อ่อนได้ก็จะมีคนทำบุญก็โอเคอยู่ครับผมนะเราก็ได้รับบุญนั้นด้วยเนาะอย่าลืมทำบุญให้ Tomนิต บ้างเด้อทำบุญไว้ให้ตัวเองนะครับผมนะมันก็ดีหมดแล้วเนาะนะครับผมแล้วก็แนวทางล้วนๆเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างสำหรับเมื่อวานเป็นจังไหนกันแบกินจังไหนนะพี่น้องหวยเล่าออกอย่างเราลืมเลยแต่ว่าหวยเล่าน้ำบ่เขาเนาะเขาเล่ากันนอกนะครับสามศูนย์ศูนย์เก้าอะแปดเจ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนาะโอเคครับหลุดมาลาวหลุด ฮานอย พิเศษเมื่อวานออกสามเก้าสามสายรูดเข้าครับ ล่างออกสามเจ็ดเจาะไว้สี่ตัวเนาะ ก็ มาสองตัวเลยนะสามเราเนี่ยแต่ว่า สายเจาะไม่เข้าเนาะสายเจาะไม่เข้าพิเศษ เข้าสายรูดสองตัวเลยครับบนล่างนะ ส่วนฮานอยปกติออกศูนย์สี่หกเข้าครับสี่หกสายเจาะล่างออกหนึ่งหนึ่งเข้าไม่ว่าจะเป็นสายรูดเข้าแล้วก็หยุดไม่ว่าจะเป็นสายเจาะถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนั่นแหละครับผมนะ วี ไอ พี ออกศูนย์ศูนย์เจ็ดล่างออกหนึ่งสี่ครับตัวเด่นเข้าครับหนึ่งสี่เข้าสี่เฉยๆเนาะโอเคครับเป็นเพียงแนวทางมากระจัดมาพรุ่งนี้ครับฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด วันพฤหัส สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่สี่ครับรูดสี่วิ่งสี่ก็บ่รู้ว่ามันจะมาบ่เข้าได้ก็รูดได้รูดได้เข้าได้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าผู้ใดแม่นกะ หรือว่าอาจารย์ดังกะนั่นแหละครับผมนะเข้าบ้างรูดบ้างทั่วไปถ้าชื่นชมชื่นชอบก็จัดไป ตัวแดงครับตัวเน้น วิ่งสี่ลูดสี่ตัวเน้นตัวแดง สี่สอง สี่สาม เน้นสี่สอง สี่สาม สี่ จับคู่ครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า จับคู่สี่ศูนย์สี่ห้า ลูดสี่วิ่งสี่มักบอกะรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับผมนะ บางที่ก็มา สายเจาะบางทีก็มาสายลูด ก็บุญดวงด้วยนะครับผมนะบางคนบ่มักกะ ไม่ต้องดูครับผมนะเอาง่ายๆตรงๆครับผมบ่มักก็ไม่ต้องดูครับผมนะมา ได้มักกะ อาจารย์ดังก็เก่งเหมือนกันแล้วครับตามไผก็ตามได้หมดครับผมนะ มา ไปต่อครับสำหรับ ตัวเด่น ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ศูนย์ครับ ศูนย์ จับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าครับ ทวนอีกครั้ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เป็นไงบ้าง มักกันหรือเปล่า ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ถึงผู้ใดบ่ถือนำก็บ่เป็นอย่างนะครับ แชร์ประสบการณ์ มา ไปต่อครับผม ตัวกัน ห้าสอง ห้าสาม สามสองครับก็เริ่มง่วงนะ อาการเรา อาการมันเริ่มง่วงมาแล้วครับผมนะ พลังหมดแล้ว การเริ่มง่วงทานอ่อน ทวนอีกครั้ง ตัวกัน ห้าสอง ห้าสาม สามสอง สิบตัวเจาะ สายรูด ฟันธงวัดดวง หุ้นก็ไปแล้ว ก็แนวทางนะครับผม เราก็มาลงตามที่คำนวณได้นะครับ อย่าลืมทำบุญเพื่อกันนำเด้อ อย่าลืมกฐิน Tomนิตนำเด้อ ผู้ใดหมานเฮงๆรวยๆกะมาร่วมทำบุญนำกันครับ มา จับสามตัวสักหน่อยแล้วก็หวังว่าให้จะเข้าสามตัวเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไม่เข้าเลยครับ วันนี้เราก็ได้แต่หวังสามตัวกันอีกเนาะ มาจับสามตัว เก้าสี่สอง ศูนย์สี่สาม สามสี่สาม หนึ่งสี่สาม โอเคบ่ มักบ่ครับผมนะ กะแนวทางนะครับผมนะ แนวทางเลือกให้ มักกะจัดโลดครับผม เขาแล้วก็หยุด มันก็ชอบมาฮานอย เฉพาะกิจแล้วก็ลาวสตาร์ด้วยนะ สังเกตดูนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางให้นะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับ ล่าหุ้นก็เช่นกันครับ เข้าแล้วก็หยุดแนวทาง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆ เฮงๆ ปังๆ